ส,สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบุครูทุกคนเนยินดีตอนรับทุกคนเขาสู้สองอินตาพาเพลินแชนแนลเนาะมันนี่เฮากับบมี่ยังายเนะาะเฮากับนำพาทางเน้ามามเกี่วกับกาฮทดบานประตูกนะับบ้านกระถุ n เนาะเผ่าสบ้านกระจกนี่ลนะเนาะมันบบนี่เฮาจะมาประกอบบานกระถุงเด้กับบ้านประตูเนาะเป็นประตูอลูมิเนียบอ่า ของบริษัท SKS เนาะ <c oughs> เข้ามาเวิงกันเลยว่ามันจะเป็นแบบไรน่ะเนี่ยน่ะเขาก็จะรีวิวไปให้เวิงเนาะอันนี้เขาก็ติดตางเกือบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะตัวน,นี้ก็ไดัยเก้าสิบเก้าเปอร์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่นนะจะซีดขาก็แล้วนี่ทีมงาน <c oughs> เอาเวิงกันเลยน,น่ะนี่ะทีมงานของเราทีมงาน <c oughs> หน,น้าตาเราเเนาะทีมงานเราเนาะมีแต่คนสุดยอดเลยเนาะหน้าใสไหล่สิวสีมือนียู่มาทำเวลาเนาะอันนี้ก็คือรีวิวเนาะ <c oughs> แก้วอวันตายโดนซีลัมมีนึง <c oughs> <c oughs> แก้วรัมเนาะนีะ <c oughs> น่คือสางเขาเนาะ <c oughs> นี่สางทิพ <c oughs> สางทิพ <c oughs> สางทิพ <c oughs> น <Es poor S 2> ี bie, e <cribing> <c oughs> <half> ่นะเบอรวิธีการซีดกาวของสารทิตนะแต่บ้ามาบากลวคนยิน โอ้ยสางเลยไปรีบเลยนะได้เราสางเราสาง ะทีมงานยุ่งหลาเรียนยังไม่เรียบมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนทีมงานทีมงานต้องสมหรถตู้ส่งตามนี่เป็นหน่วยจีนให้บอก

น่ะเต็มเลยว่ะไอ้ของสูคือว <t ric> ่ากับไม่สิ